สวัสดีครับ ช่องบ่าวทินเมืองบึงกาฬ มื้อนี้ภารกิจของเฮาคือมาเอาต่อแบบกลางเว็นบัดนี้ แขกรับเชิญมาแบบว่า FC ขอมาว่าให้มาเอาต่อยามกลางเว็นให้แน่ว่าซั่น อ่ะ พุ้นละครับ พุ้น จุดหมายของเฮาคืออยู่สูงๆ พุ้นละครับ อ่ะ มื้อนี้มาเอาต่อให้บ่าวอิด เจ๊ปูนะ ไปบ่าวมุกเพื่ออ้อมไปทางพุ้นนะครับ ถ้าให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ให้ FC เบิ่งนะครับ มา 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 เชิญครับ
ต่ออะไร ไกลไปท่านเลย ต่ออะไร พอพาทินก่อน ทินกำลังแต่งใส่ชุด
จังหวะเนี่ยกำลังเฮ็ดอยู่ ครับ เพิ่นกำลังเอาอยู่ ใส่ถุงคลุมเอา เอา โอเค เอา
เอา สำเร็จแล้วพี่น้อง บ่าวทินเมืองบึงกาฬสำเร็จแล้วครับ เอาต่อสำเร็จแล้ว เอาไปปล่อยไกลๆ เพิ่นว่าตอนนี้ก็ยังแตกอยู่พี่น้อง เอา ได้การอยู่ครับ เตรียม พวกกันไดใกล้ออกพรรษาเนาะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าบ่าวทิน บ่าวสอน บ่าวมุกนะครับ จะมีสิ่งดีๆ มาปันพี่น้อง ปันท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ